เป็น ลำธารเลย
เ
ดูทำหน้า ทำหน้านั่นมากเลย
แต่ไม่มีเสียงไหม
หมุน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 มาด้านนี้ หมุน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 
มาแบบให้ดังมาก
ไม่มี
เด็กอะไรดั้งโด่ง
โอ
เด็ก้ดั้งโด่ง ตานี่คมเชีย ผมนี่หนาดกดำ <laughs> ผมนี่หนาดกดำ
โอ้
อะไรอ่ะว่าไม่ได้ใช่ไหม
ว้า อ้าว
ทำหน้า
ทำไมต้องทำอย่างนั้น
น่ารัก
กวนตีนอ่ะ
อืม
รู้แล้ว รู้แล้วทำได้ปะ นี่ ของตัวเองไม่มีเสียงอ่ะ
เนี่ย อืม ไม่ละเบื่อเบื่อเอ้า เสียดายอีก
ยังไม่มีเป้าหมายใหม่